วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะทางกศน. อำเภอห้างฉัตรของเราก็จะมาแนะนำสถานที่หรือว่าของดีของอำเภอห้างฉัตรนะคะ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป บนนภา
และนี่นะคะก็เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านภูมิปัญญาของเรา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
นั่นก็คือบ้านพ่อหมอจันทร์หรือว่าพ่อหมอสวัสดิ์คุณชมพูนั่นเองนะคะ
ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่
ที่มีความรู้ความชำนาญความเชี่ยวชาญในด้านของสมุนไพรนะคะ เราไปชมกันได้เลยค่ะ
แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ถ้าสมมตินะสมมติว่าถ้าเป็นไม้อย่างนี้ถ้าเอาซับถ้ามาตากแดดถ้าแดดจัดๆเนี่ย แดดจัดๆเนี่ยประมาณสัก บ่เกินสามแดด เนาะก็คือ ได้แต่ถ้าเป็นใบเนี่ยประมาณสองแดด แต่ถ้าแดดบ่จัดเนี่ย ก็ต้องสามแดดขึ้นไป ก็ก็อยู่ที่ ไอ้ความร้อนของของแดดกำ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
พอมันพอได้ตากแล้ว
บนนภา
ได้ตีแล้วเขาก็เอามา
สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
มาใส่ถุงแล้วก็เอาปล่อยไว้อีกก่อนเพิ่มระบายความร้อนออกก่อนแล้วก็ถึงจะมัดแล้วเก็บไว้ เก็บไว้ได้นานครับ
พี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
เป็นปีสองปีครับ
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธา
อันนี้ เขาจะทำลูกประคบนะครับ ไอ้สำหรับตัวยาที่ใจทำลูกประคบนะครับ
ดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหน
เขาก็ต้อง อันนี้เขาทำแบบแห้งเนาะมันจะมีมีวิธีทำสองอย่างทำสดกับทำแห้งแต่มันจะมี
วอนให้ชายทุกคนเดินผ่าน วอนให้ใจน้องไม่มีใคร วอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง
ไอ้วัตถุดิบของ ลูกประคบนะครับมันอันดับแรกนะครับขอแนะนำนะครับ เปลือกผิวของมะกรูดนะครับอันนี้มะกรูดเนาะ แล้วก็ อันนี้ หัวของว่านนางคำนะครับ แล้วก็นี่เปลือกส้มนะครับ เปลือกส้มส้มเขียวหวานอย่างนี้นะครับเนาะ แล้วนี่ใบตะไคร้ครับ ใบตะไคร้ครับ แล้วนี่หัวตะไคร้นะครับ ทำแห้งแล้วเนาะแล้วนี่ใบคาครับผม ใบคา อันนี้ส้มปล่อยครับผม อันนี้ว่านชักมดลูก ครับ แล้วก็อันนี้ ใบพะพลึงครับ ใบพะพลึง อันนี้ใบมะขามนะครับ ส่วนผสมของ เขาได้หมดนี้แล้ว แล้วก็จะมีไพรบดผงนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ลอยไป
แล้วก็จะมีเกลือ แล้วก็จะมี ไอ้กระบูนนะครับ
จากดินแดนที่เหนือที่ไกลแสนไกล
แล้วก็พิมเสนนะครับเนี่ยคือคือ
สุดขอบฟ้าที่ไกลแสนไกลลงลอยไป
องค์ประกอบของลูกประคบนะครับ
วอนให้ลมช่วยพัดหัวใจพี่ไปให้ถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง ฝากดวงใจพี่ลอยลงไปบนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไปถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึง
เป็นยังไงกันบ้างคะ กับการเรียนรู้ในเรื่องของการทำลูกประคบ ท่านผู้ชมท่านใดนะคะ ที่อยากจะเรียนรู้
ฝากดวงใจพี่ลอยลงไป
อยากจะ เรียนรู้ในเรื่องของสมุนไพรต่างๆนะคะ
บนนภา สุดขอบฟ้าหัวใจพี่จะไป
ก็สามารถมาเรียนรู้ได้ที่แหล่งเรียนรู้บ้านพ่อหมอจันทร์หรือว่าพ่อหมอสวัสดิ์คุณชมพูนั่นเองนะคะสามารถติดต่อมายังที่อยู่ข้างใต้นี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถึง ได้สบตาแค่เพียงครั้งหนึ่ง หัวใจพี่แทบติดตรึง เพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวล แก้มน้องนางนั้นแดงกว่าใครใจพี่จมแทบพัดสุธาดวงหรือไทยหรือดวงแก้วตาดุจดวงดาราดวงดาวดวงไหนวอนให้ชายทุกคนเดินผ่านวอนให้ใจน้องไม่มีใครวอนให้ลมพัดพาหัวใจพี่ไปถึง